สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปรียบเทียบปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง เรามาดูที่แบบฝึกหัด แปดจุดหก กันเลยนะคะนักเรียน ข้อหนึ่ง พิจารณาการตวงเติมคำตอบแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง ข้อหนึ่ง นักเรียนดูนะคะ นมในเหยือกตวงใส่ถ้วยตวงได้จุดๆๆถ้วยตวงอ่ะนักเรียนสังเกตนะคะ นมในเหยือกตวงใส่ถ้วยตวงได้กี่ถ้วยคะ อ่าเก่งมากค่ะ สองถ้วยนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำส้มในโถตวงใส่ถ้วยตวงได้จุดๆๆถ้วยตวง ได้กี่ถ้วยคะน้ำส้มนักเรียนดูสิคะ อ่าเก่งมากนะคะ ได้หนึ่งถ้วยค่ะ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะนักเรียน นมในเหยือกมีปริมาตรมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าน้ำส้มในโถคะนักเรียน นักเรียนดูนะคะ อ่ามีปริมาตรมากกว่านะคะ ข้อสอง ตวงน้ำผึ้งในขวดได้จุดๆๆช้อนโต๊ะอ่านักเรียนช่วยกันนับนะคะว่าตวงน้ำผึ้งได้กี่ช้อนโต๊ะคะ อ่าง่ายมากเลยนะคะ ได้สิบห้าช้อนค่ะ ต่อมาค่ะ ตวงน้ำเชื่อมในถ้วยได้จุดๆๆช้อนโต๊ะอ่าช่วยกันนับนะคะ ว่าน้ำเชื่อมจะตวงได้เท่าไหร่ บางคนนับเร็วมากเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ได้สิบสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะ น้ำผึ้งในขวดมีปริมาตรจุดๆๆน้ำเชื่อมในถ้วยอ่านักเรียนดูสิคะ เรามาเปรียบเทียบดูสิคะ น้ำผึ้งมีปริมาตรเป็นยังไงคะ อ่าเก่งมากค่ะ มากกว่าค่ะ ข้อสอง พิจารณาการตวงแล้วเติมคำตอบและเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่าง ข้อหนึ่ง ตวงพริกป่นในขวดได้แปดช้อนชา ดังนั้นพริกป่นในขวดมีปริมาตรจุดๆๆช้อนชา อ่านักเรียนดูนะคะ ตวงได้แปดช้อนชา เพราะฉะนั้นปริมาตรพริกป่นที่อยู่ในขวดก็จะต้องมีปริมาตรกี่ช้อนชาเหมือนกันคะนักเรียน อ่ามีปริมาตรแปดช้อนชาเหมือนกันนะคะ ข้อสอง ตวงพริกไทยในขวดได้สิบสองช้อนชา ดังนั้นพริกไทยในขวดมีปริมาตรจุดๆๆช้อนชา อ่ามีปริมาตรเท่าไหร่คะนักเรียน ถ้าตวงได้สิบสองช้อนชาก็ต้องมีปริมาตรเท่ากับ อ่าเก่งมากค่ะ สิบสองช้อนชาค่ะ ข้อสาม ตวงน้ำตาลในขวดได้เก้าช้อนชา ดังนั้นน้ำตาลในขวดมีปริมาตรจุดๆๆช้อนชา อ่านักเรียนดูนะคะ ถ้าตวงได้เก้าช้อนชา ก็ต้องมีปริมาตรกี่ช้อนชาเหมือนกันคะนักเรียน อ่ามีปริมาตรเก้าช้อนชานะคะ ข้อสี่ พริกไทยมีปริมาตรมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าน้ำตาลคะนักเรียน อ่า ทีนี้นักเรียนไปดูข้อมูลด้านบนได้เลยนะคะ อ่า เก่งมากนะคะ มากกว่าค่ะ แล้วก็ถามต่อนะคะว่ามากกว่ากี่ช้อนชาคะ อ่า การที่เราจะรู้ว่ามากกว่าหรือว่าน้อยกว่ากี่ช้อนชา เราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีอะไรคะนักเรียน อ่า วิธีลบนะคะ ก็คืออะไรลบกับอะไรคะนักเรียน สิบสองลบเก้าใช่ไหมคะ เหลือเท่าไหร่คะ อ่า เหลือสามนะคะ ต่อมาค่ะ พริกป่นมีปริมาตรมากกว่าหรือว่าน้อยกว่าน้ำตาลคะนักเรียน อ่า มีปริมาตรน้อยกว่านะคะ แล้วถามต่ออีกค่ะ ว่าน้อยกว่ากี่ช้อนชา อ่า ทีนี้เหมือนกันกับข้อด้านบนเลยนะคะ ใช้วิธีลบค่ะ อะไรลบกับอะไรคะนักเรียน อ่า เก้าลบแปดใช่ไหมคะ เหลือเท่าไหร่คะ อ่า เหลือหนึ่งค่ะ ข้อห้า อ่า นักเรียนดูนะคะว่าสิ่งของชนิดใดมีปริมาตรมากที่สุดคะนักเรียน อ่า เก่งมากนะคะ พริกไทยค่ะ อ่า ต่อมานะคะ สิ่งของชนิดใดที่มีปริมาตรน้อยที่สุดคะ ดูจากข้อมูลด้านบนได้เลยนะคะ อ่า เก่งมากค่ะ พริกป่นค่ะ บทเรียนจบแล้ว แล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะนักเรียน